สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ สัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะ วันนี้เราก็ยังคงต่อกันกับเรื่องของหลักการในการเลือกอาหารให้กับสุนัขแล้วก็แมว แต่วันนี้หมอจะมาเจาะลึกการเลือกอาหารตามช่วงวัย แล้วก็ตามช่วงเวลาพิเศษพิเศษในช่วงชีวิตของสุนัขและก็แมวค่ะ เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่แรกเกิดเลยดีกว่านะคะ ในสุนัขและก็แมวเนี่ยในช่วงระยะเวลาหลังจากที่ลูกหมาลูกแมวได้คลอดออกมาเนี่ยวันแรกสิ่งที่เขาควรจะกินมากที่สุดก็คือนมน้ำเหลืองของแม่สุนัขนั่นเองนะคะ โดยในสุนัขเนี่ยควรจะต้องกินภายใน 48 ชั่วโมง แล้วก็ในแมวเนี่ยควรจะต้องกินภายใน 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยร่างกายจะไม่สามารถดูดซึมนมน้ำเหลืองของแม่เข้าไปได้ แล้วก็อาจจะทำให้ลูกหมาลูกแมวที่ไม่ได้กินนมน้ำเหลืองภายในช่วงเวลานี้เนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำกว่าปกตินะคะ หลังจากนั้นลูกหมาลูกแมวก็ยังต้องกินนมต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ พอน้องหมาน้องแมวอายุได้สักประมาณ 3-4 สัปดาห์เนี่ยหลายๆบ้านเริ่มที่จะลองให้อาหารเปียกหรือว่าอาหารเม็ดแช่น้ำได้บ้างแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะไม่สามารถให้อาหารแทนนมได้ 100% เลยนะคะ เราจะหย่านมได้ 100% เนี่ยเมื่อน้องหมาน้องแมวมีอายุประมาณ 6-7 สัปดาห์ หรือว่าประมาณราวๆเดือนครึ่งนั่นเอง ก็สามารถที่จะให้กินอาหารเม็ด หรือว่าอาหารเปียกเนี่ย 100% โดยที่ไม่ต้องให้นมเลยนะคะ หลังจากที่น้องหมาน้องแมวหย่านมแล้วนะคะ อาหารสูตรแรกที่น้องหมาน้องแมวควรจะได้รับ ก็ต้องเป็นสูตรสำหรับลูกหมาและลูกแมวหย่านมนั่นเองนะคะ หลายๆยี่ห้อเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการแบ่งอาหารสูตรนี้แยกออกมาชัดเจนกับสูตรอาหารของลูกสุนัขหรือลูกแมวตามปกติก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าถ้าบ้านไหนเนี่ยอยากจะเลือกอาหารที่มีพลังงานสูงๆ มีสารอาหารสูงๆ เหมาะกับลูกหมาลูกแมวที่เพิ่งหย่านมมาเนี่ยก็สามารถจะเลือกสูตรอาหารที่เป็นสำหรับลูกหมาลูกแมวหย่านมโดยเฉพาะ แล้วก็ให้สูตรนี้ไปจนกระทั่งน้องหมาน้องแมวอายุครบ 4 เดือนเต็มได้เลยค่ะ หลังจาก 4 เดือนนะคะ น้องหมาน้องแมวเนี่ยก็สามารถที่จะกินสูตรลูกสุนัขหรือว่าลูกแมวตามปกติได้นะคะ แล้วเขาจะต้องกินสูตรลูกสุนัขกับสูตรลูกแมวไปจนถึงอายุเท่าไหร่ ในแมวเนี่ยไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ น้องแมวกินอาหารสูตรลูกแมวตั้งแต่ 4 เดือนเนี่ยไปจนถึงกระทั่งครบ 1 ขวบได้เลย แต่ว่าในสุนัขอย่างที่คลิปก่อนหน้านี้หมอได้อธิบายไปแล้วนะคะ ว่าน้องหมาพันธุ์เล็กพันธุ์กลางพันธุ์ใหญ่พันธุ์ยักษ์เนี่ยเขามีอัตราการเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการที่เขาจะก้าวผ่านช่วงวัยเด็กไปเป็นวัยโตเต็มที่เนี่ย สุนัขแต่ละสายพันธุ์แต่ละไซส์ก็ก้าวผ่านวัยเด็กไปที่อายุไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะมาไล่กันไปทีละกลุ่มพันธุ์ไปเลย สุนัขพันธุ์จิ๋วแล้วก็พันธุ์เล็กก็คือสุนัขที่น้ำหนักน้อยกว่า 10 กิโลนะคะ สุนัขในกลุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะกินอาหารสูตรลูกสุนัขไปจนถึงอายุประมาณแค่ 10 เดือน ก็สามารถเปลี่ยนเป็นสูตรของสุนัขโตเต็มที่ได้เลย สำหรับสุนัขพันธุ์กลางที่มีน้ำหนักอยู่ในช่วงประมาณ 11 ถึง 25 กิโลกรัมเนี่ยต้องกินสูตรลูกสุนัขไปจนครบ 1 ขวบก็คือ 12 เดือน แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสูตรสุนัขพันธุ์กลางโตเต็มวัย สำหรับสุนัขพันธุ์ใหญ่นะคะ สุนัขพันธุ์ใหญ่มีน้ำหนักอยู่ในช่วงราวๆประมาณ 26 กิโลถึง 44 กิโล อันนี้อาจจะต้องกินอาหารสูตรลูกสุนัขนานหน่อยนะคะ กินจนถึงประมาณ 15 เดือน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นอาหารสูตรสุนัขโตพันธุ์ใหญ่นะคะ ส่วนใครที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์ยักษ์ที่มีน้ำหนักตัวตอนโตเต็มที่เนี่ยมากกว่า 44 กิโลขึ้นไป ขอให้กินไปยาวๆจนถึงประมาณ 18 เดือน หรือ 24 เดือนเลย ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์ใหญ่มากๆ อย่างเช่นกลุ่มของนิวฟาวแลนด์อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ สามารถที่จะกินสูตรลูกสุนัขเนี่ยไปจนถึงอายุ 2 ขวบได้เลย แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสูตรของสุนัขโตเต็มวัยนะคะ สำหรับการเปลี่ยนอาหารนะคะ จากสูตรสุนัขแล้วก็แมวโตเต็มวัยไปเป็นสูตรสุนัขแล้วก็แมวแก่เนี่ยก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของสายพันธุ์ในสุนัขเช่นเดียวกัน ในแมวเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะคะ เราให้อาหารสูตรแมวโตเต็มวัยหรือว่าสูตร Adult เนี่ยตั้งแต่อายุ 1 ปีไปจนถึงประมาณ 7-8 ปี แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนอาหารเนี่ยไปเป็นสูตรของแมวสูงวัยหรือว่าแมวซีเนียร์ได้เลยนะคะ โดยที่การเปลี่ยนอาหารเนี่ยมันก็จะมีข้อดีก็คือเขาก็จะมีการจำกัดพลังงานนะคะ จำกัดแคลเซียมให้ ก็จะทำให้แมวสูงวัยเนี่ยยังมีสุขภาพดีต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง สำหรับในสุนัขก็เช่นเดียวกันเลยค่ะ การปรับอาหารก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์เช่นกันนะคะ ในสุนัขพันธุ์เล็กกับพันธุ์จิ๋วเนี่ยที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 10 กิโล สามารถที่จะเปลี่ยนไปกินอาหารสุนัขสูงวัยได้เมื่ออายุราวๆประมาณมากกว่า 8 ปี สำหรับสุนัขพันธุ์กลางเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนไปกินอาหารสุนัขแก่พันธุ์กลางได้ที่อายุมากกว่า 7 ปี และสุนัขพันธุ์ใหญ่และก็พันธุ์ยักษ์เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนไปกินอาหารสูตรสุนัขสูงวัยได้เมื่ออายุมากกว่า 5 ปีนั่นเองค่ะ อาจจะมีนักโภชนาการอาหารในสัตว์เลี้ยงบางคนนะคะที่ มีการบอกไว้ว่าในสุนัขเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ดูที่อายุเป๊ะๆก็ได้ แต่เราอาจจะดูที่สภาพร่างกายภายนอกของน้องหมาด้วย อย่างเช่นถ้าน้องหมาของเราอายุจริงๆเนี่ยประมาณ 10 ปีแล้ว แต่ว่าภายนอกเนี่ยยังดูสดใสเหมือนหมาอายุ 6-7 ปี เราก็อาจจะยังไม่ต้องปรับไปกินอาหารสูตรหมาแก่ณเวลานั้นก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นกับวิจารณญาณหรือดุลยพินิจของเจ้าของด้วย และในการปรับเปลี่ยนสูตรอาหารไปตามวัยที่หมอเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบอกก่อนว่าหมออ้างอิงมาจากสูตรอาหารของ Royal Canin นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกอีกแล้วว่าหมอไม่ได้รับค่าโฆษณาใดๆจากอาหารยี่ห้อนี้เพียงแต่ว่าเนื่องจากอาหารยี่ห้อนี้เนี่ยมีการแบ่งสูตรตามสายพันธุ์ตามขนาดตัวที่หลากหลายมากในสุนัข แล้วก็มีการแบ่งสูตรตามวัยที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ค่อนข้างละเอียดครบถ้วน แล้วก็อาหารยี่ห้อนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารที่เป็นที่รู้จัก แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเกรดพรีเมียม หมอก็เลยขอยกตัวอย่างการแบ่งอาหารตามวัยของ Royal Canin เนี่ยมาให้ทุกๆคนได้ฟัง แต่สำหรับในบางตำรานะคะ แล้วก็ในบางยี่ห้อของอาหารเนี่ยอาจจะไม่ได้แบ่งสูตรอาหารในสุนัขตามอายุอย่างที่หมอบอกตามนี้ก็ได้นะคะ เจ้าของก็ลองไปอ่านข้างซองข้างถุงดูนะคะว่าอย่างบางยี่ห้อเนี่ยมีการระบุว่าสำหรับสุนัขสูงวัยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ในสายพันธุ์ไหน ก็ลองไปอ่านดูได้นะคะ รวมถึงตำราบางเล่มเนี่ยก็อาจจะมีการกำหนดอายุสุนัขสูงวัยไว้สูงกว่านี้ อย่างเช่นตำราบางเล่มอาจจะระบุว่าสุนัขพันธุ์เล็กพันธุ์จิ๋วเนี่ยแก่เมื่ออายุประมาณ 12 ปีขึ้นไปอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่การอ้างอิงตามตำราด้วยนะคะ
ตัวอย่างเกณฑ์การแบ่งช่วงอายุของสุนัขในแต่ละสายพันธุ์ และการแบ่งช่วงอายุของแมวตามตำราอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากที่หมอได้เล่ามาจากการแบ่งของ Royal Canin ก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมกันได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ได้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยติดตามช่องหมอหมาหมอแมว Channel ก็สามารถที่จะกดติดตามได้ หมอจะพยายามทำคลิปออกมาให้ต่อเนื่องได้ทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้หมอลาไปก่อนแล้ว แล้วเราพบกันใน EP หน้า EP ถัดไปนะ บ๊ายบาย